วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวทิพย์ ผมจะพาทุกคนไปขึ้นดอยที่ภาคเหนือ และล่องเรือที่อิตาลี เพราะวันนี้เมนูที่ผมจะทำลองหลับตาดู กินไปคำแรกก็จะเห็นดอยสุเทพ พอกินไปคำที่สองเห็นหอเอนเมืองปีซ่า นี่มันเมนูอะไรครับเนี่ย น้ำพริกอ่องลาซานญ่า
Wok from Home กินหรูอยู่บ้าน
ประวัติความเป็นมาของน้ำพริกอ่อง ว่ากันว่าในสมัยก่อนมีชายชาวพม่านามว่านายอ่องหม่องเขานึกอยากจะกินขนมเส้นน้ำเงี้ยวจึงจัดการเตรียมส่วนผสมคั่วพริกคั่วหอมเพื่อที่จะทำเป็นน้ำพริกสำหรับการทำน้ำเงี้ยว แต่จู่ๆลูกของนายอ่องหม่องก็ร้องไห้เสียงดังขึ้นมา เขาพยายามปลอบลูกแต่ลูกก็ไม่ยอมหยุดร้องเอาแต่ร้องไห้เพราะความหิวโหย นายอ่องหม่องจึงตัดสินใจนำน้ำพริกที่ตำไว้มากินพร้อมกันกับลูกชายแต่น้ำพริกนั้นมีรสชาติที่เผ็ดมากเขาจึงเก็บผักต่างๆมากินแก้มแก้เผ็ดแต่ปรากฏว่ารสชาติของน้ำพริกนั้นมันอร่อยมาก เขาจึงนำไปให้ชาวบ้านลองกินดูทุกคนก็ต่างพากันติดใจในรสชาติของน้ำพริกนี้ แล้วพากันเรียกว่าน้ำพริกปูอ่อง และพอนานวันเข้าชื่อก็เพี้ยนเหลือเพียงแค่น้ำพริกอ่องที่ทุกคนรู้จักกันในปัจจุบันนั่นเองครับ และเมนูที่จะทำให้ทุกคนได้สัมผัสถึงความล้ำขนาดในแบบฉบับเหนือผสมผสานกับความเป็นอิตาเลียนนั่นก็คือน้ำพริกอ่องลาซานญ่า ใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน <laughs> น้ำพริกอ่องลาซานญ่าของเราในวันนี้เราจะใช้มะเขือม่วงแทนแป้งพาสต้าจะจัดวางสลับชั้นระหว่างน้ำพริกอ่อง Ricotta cheese พาร์เมซานชีสและมอสซาเรลล่าชีสครับ ขั้นตอนแรกเราจะทำ Ricotta cheese การทำ Ricotta cheese ก็จะมี whole milk นมสดนะครับผม make sure ว่าไม่พร่องไขมันนะครับเพราะว่าเราต้องการความเป็นไขมันของเขายังไม่พอเรายังต้องใช้ตัว Heavy cream เข้าไปผสมด้วยนะครับผม แล้วปล่อยให้เขาค่อยๆสร้างความร้อนขึ้นไปจนถึงประมาณ 94-95 องศาเซลเซียสนะครับผม เราไม่สามารถปล่อยให้มันเกิน100องศาได้นะครับผมถ้าปล่อยเกิน100องศาปุ๊บเนี่ยไขมันกับความมันโปรตีนของตัวนมจะแยกตัวกันแล้วเราจะทำชีสไม่ได้นะครับผม ใกล้มากแล้วนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ได้องศาที่ 94 องศาเซลเซียสนะครับผมจะทำการปิดไฟนะครับ เราก็จะเพิ่มเกลือ แล้วก็น้ำส้มสายชู พอใส่เข้าไปปุ๊บเราก็จะทำการคนเบาๆนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวไขมันตัวโปรตีนก็จะแยกตัวกันนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเป็นก้อนๆคนแค่ไปกลับ ไป กลับ ไป กลับ พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับผมเราก็จะต้องแยกตัวระหว่างน้ำที่อยู่ข้างล่างกับตัวไขมันโปรตีนที่อยู่ข้างบนนะครับผม แล้วผมจะกรองนะครับผม น้ำที่ได้กรองเรียบร้อยแล้วส่วนข้างล่างนะครับผมอย่าทิ้งนะครับผมเราสามารถเก็บเอาไว้หมักเนื้อสัตว์ได้นะครับ แล้วก็จะทำให้เนื้อสัตว์มีรสชาตินิ่มขึ้นนะครับผมเป็นของดีเลยนะฮะ แล้วผมก็จะรวบนะครับผม เราพยายามเอาน้ำออกให้ได้เยอะที่สุดนะครับ โอเคครับผมแล้วก็หลังจากที่ได้นะครับผมก็จะแกะออกมาให้ดูนะครับ เสร็จแล้วครับผม Ricotta cheese ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำพริกอ่องกันครับเริ่มต้นด้วยการตำน้ำพริกก่อนนะครับผมใส่พริกแห้งใส่กระเทียมครับ ใส่ตัวก้านผักชีนะครับผม มาถึงขั้นตอนที่สำคัญของการทำน้ำพริกอ่องนั่นก็คือการนำไปผัดครับและตัวช่วยที่จะทำให้เมนูนี้อร่อยและได้ประโยชน์ก็คือ น้ำมันเมล็ดดอกทานตะวัน น้ำมันที่เหมาะสำหรับเมนูผัดหรือใครจะนำไปใส่เมนูสลัดผักผลไม้ก็ได้เช่นกันครับ รับรองจะติดใจครับ เราจะใช้ไฟที่ไฟกลางแล้วเราก็จะใส่น้ำพริกอ่องที่เราตำเอาไว้นะครับผม แล้วเราจะเพิ่มกะปิเพิ่มหมูนะครับผม คนให้สุกให้เข้ากันนะครับ พอหมูเริ่มสุกเข้าที่เราก็จะเพิ่มมะเขือเทศนะครับผมมะเขือเทศกระป๋องตอนนี้พอเริ่มใส่ทุกอย่างเกือบครบยกเว้นปรุงรสเราปรับเหลือไฟต่ำได้นะครับเพื่อต้องการให้เขาเริ่ม simmer ไปเรื่อยๆนะครับผม จะเริ่มปรุงรสโดยการใช้น้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะครับผมหอมแดงครับ หลังจาก simmer ได้ที่แล้วนะครับผม เราก็จะมาชิมเด้อ <laughs> แก้ว ผมจะใส่ตัวสุดท้ายคือตัวผักชีให้มีรสชาติหอมขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผม ใส่ถ้วยครับ Perfect เสร็จแล้วครับน้ำพริกอ่อง ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการย่างมะเขือม่วงนะครับผมเราจะมา seasoning ด้วยน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันแต่ขั้นตอนแรกของการทำตรงนี้ก็คือการเปิดไฟ preheat ครับผม แล้วก็ชโลมน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันนะครับ หลังจากน้ำมันแล้วเราก็ซอสนะครับผม แล้วก็พริกไทยนะครับผม เสียงกระทะด้วย เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ขั้นตอนสุดท้ายครับเรามาจัดวางลาซานญ่ากัน เริ่มต้นด้วยการใส่น้ำพริกอ่องก่อนนะครับผม ชั้นแรกหลังจากที่เราวางน้ำพริกอ่องเรียบร้อยแล้วเราก็จะจัดวางมะเขือม่วงนะครับผมหลังจากมะเขือม่วงเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่น้ำพริกอ่องนะครับ ชั้นที่4นะครับผมที่เราจะใส่ลงไปก็จะเป็น Ricotta cheese ที่เราทำไว้ตะกี้นี้นะครับผม มอสซาเรลล่านะครับผม แล้วก็พาร์มาซานชีสครับผม หลังจากนั้นเราจะนำเข้าเตาอบด้วยอุณหภูมิ 200 องศาเป็นระยะเวลา 10 นาทีครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม เสร็จแล้วครับน้ำพริกอ่องลาซานญ่า น้ำพริกอ่องลาซานญ่าเมนูที่ผสมผสานอาหารไทยและอาหารอิตาเลียนให้เข้ากันได้อย่างลงตัว ได้รสชาติจัดจ้านจากน้ำพริกอ่องที่ผัดด้วยน้ำมันมรกตวางสลับชั้นกับมะเขือม่วง Ricotta cheese พาร์มาซานชีสและมอสซาเรลล่าชีสอร่อยครบรสครบทั้งสองสัญชาติเลยทีเดียวครับ เป็นยังไงบ้างครับเมนูนี้เหมือนจะยากแต่ว่าไม่ยากผมทำได้คุณก็ทำได้ได้ feeling เหมือนไปแอวเหนือและเที่ยวอิตาลี ลองทำตามกันดูนะครับใน Wok From Home กินหรูอยู่บ้าน
Haley Konya, H group.